การถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงมีรับสั่งให้เปลี่ยนแปลงโบราณราชประเพณีหลายอย่างเช่นกัน เพื่อความเหมาะสมตามกาลสมัยครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวคร่าวๆนะครับของราชประเพณีแต่โบราณที่เกี่ยวกับการถวายพระเพลิงพระบรมศพครับ
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมข้อมูลส่วนที่ผู้ร่วมบรรยายได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ท้องสนามหลวงหรือที่มีชื่อเรียกขานมาแต่เดิมก่อนรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทุ่งพระเมรุ โดยเป็นธรรมเนียมของบ้านเมืองเรามาแต่โบราณแล้วที่จะมีท้องสนามใหญ่อยู่ใกล้พระราชวังเช่นที่กรุงศรีอยุธยานั้นก็มีสนามหน้าจักรวรรดิคือสนามใหญ่หน้าพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์มหาปราสาทซึ่งเป็นสนามใหญ่สำหรับประกอบการพระราชพิธีพระเมรุมาตรครั้งแผ่นดินอยุธยาหรือการพระราชพิธีสำคัญที่ต้องใช้พื้นที่กว้างขวางมีพี่น้องประชาชนจะมาเฝ้าชมพระบารมีเป็นจำนวนมากนะครับ เมื่อทรงสร้างกรุงเทพพระมหานครราชธานีขึ้นที่ตำบลบางกอกแห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2325 ก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดให้มีสนามใหญ่อยู่ระหว่างพระบรมราชวังกับพระวรราชวังคือระหว่างวังหลวงกับวังหน้าคือในพื้นที่ที่เป็นท้องสนามหลวงในบัดนี้นะครับแต่โปรดสังเกตว่าท้องสนามหลวงเมื่อครั้งต้นกรุงนั้นมีขนาดเล็กกว่าท้องสนามหลวงที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้พอสมควรนะครับเพราะท้องสนามหลวงฝั่งด้านทิศเหนือนั้นในแรกสร้างเมื่อครั้งต้นกรุงนั้นยังหาได้มีอาณาบริเวณกินเขตมาถึงที่นี่ไม่นะครับท้องสนามหลวงฝั่งด้านทิศเหนือนั้นอยู่ในแนวกำแพงของพระบวรราชวังหรืออยู่ในเขตของวังหน้านะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมนึกภาพออกนะครับตามแนวถนนจันทร์ซึ่งเป็นถนนระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในบัดนี้กับ วัดมหาธาตุนะครับจะมีแนวกำแพงเดิมของพระราชวงศ์วรอยู่และแนวกำแพงเดิมนั้นบัดนี้มาสิ้นสุดอยู่ตรงถนนหน้าพระธาตุแต่เดิมนั้นกำแพงนั้นตรงต่อมาในถนนตัดกลางท้องสนามหลวงนะครับเพราะฉะนั้นท้องสนามหลวงแต่เดิมนั้นก็มีขนาดเพียงประมาณครึ่งหนึ่งของท้องสนามหลวงในปัจจุบันจนกระทั่งมีการปรับปรุงธรรมเนียมวังหน้าในรัชกาลที่ 5 ได้มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องเขตของพระราชบวรสถานมงคลท้องสนามหลวงจึงได้มีขนาดใหญ่โตขึ้นนะครับแต่ถึงกระนั้นท้องสนามหลวงแห่งนี้ก็ได้ใช้เป็นท้องสนามที่ประกอบการพระราชพิธีสำคัญโดยเฉพาะยิ่งงานถวายพระเพลิงพระบรมศพมาเป็นเวลา200 ปีบริบูรณ์เข้าแล้วในบัดนี้โดยมีงานพระเมรุกลางเมืองที่ท้องสนามหลวงนี้เป็นแห่งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2339 คือเมื่อ200 ปีบริบูรณ์มาแล้วครั้งนั้นเป็นการถวายพระเพลิงพระบรมอัฐิสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกซึ่งทรงเป็นสมเด็จพระชนกาธิบดีในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและตั้งแต่นั้นมาก็เป็นธรรมเนียมนะครับที่จะมีการสร้างเมรุกลางเมืองขึ้นที่ท้องสนามหลวงถ้าก็เป็นเจ้านายในพระราชวงศ์นั้น พระศพหรือพระบรมศพที่จะประกอบการพระราชพิธีที่ท้องสนามหลวงได้นั้นจะต้องดำรงพระอิสริยศตั้งแต่ชั้นเจ้าฟ้าขึ้นไปเว้นแต่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นกรณีพิเศษ นะครับ เพราะฉะนั้นท้องสนามหลวงแห่งนี้จึงมีนามฉายาอีกชื่อหนึ่งว่าทุ่งพระเมรุมาแต่ไหนแต่ไรและได้เป็นสถานที่ประกอบการพระราชพิธีสำคัญแม้นอกจากการพระบรมศพนะครับเช่นในปัจจุบันนี้ก็ได้ใช้เป็นสถานที่มงคลสถานสำหรับประกอบการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญในเวลาต้นฤดูทำนาประมาณเดือนพฤษภาคมเป็นประจำทุกปีครับ พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จถึงบริเวณพระเมรุมาตรแล้วนะครับ แต่สัญญาณของกองทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เป่าเพลงเคารพ สิ้นสุดเพลงเคารพของกองทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์นะครับขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระบรมวงศ์อีกหลายพระองค์นะครับขึ้นสู่พระที่นั่งทรงธรรมโดยทางมุขกระสันด้านทิศตะวันตกครับ การพระราชพิธีถวายพระเพลิงในค่ำวันนี้เป็นงานที่มีหมายกำหนดการให้แต่งกายด้วยเครื่องแบบปกติขาว ไว้ทุกข์นะครับ จะออกทุกข์ในการบำเพ็ญพระราชกุศลฉลองพระบรมอัฐิในวันที่ 12 ส่วนวันที่ 13 และวันที่ 14 ซึ่งเป็นการเชิญพระบรมอัฐิขึ้นประดิษฐานบนพระวิมานพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในวันที่ 13 และการบรรจุพระราชสรีรังคารในวันที่ 14 นั้นยังเป็นงานเต็มยศไว้ทุกข์อยู่นะครับ พ้นจากงานนี้ไปแล้วจึงออกทุกข์ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินขึ้นพระที่นั่งทรงธรรมโดยมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระราชสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาตามเสด็จพระราชดำเนินนะครับ ในค่ำวันนี้การบำเพ็ญพระราชกุศลบนพระที่นั่งทรงธรรมนะครับก็จะมีรายการส่งทอดพระไตรสำหรับพระสงฆ์30 รูปสดับปกรณ์ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ กุศล ธรรมาอกุศล ธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปโยตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปโยตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสเนนะปหาตาภาธรรมาภาวนายปหาตาภาธรรมาเนวทัสเนนะภาวนายปหาตาภาธรรมา ทัสเนนะปหาตา